ทัศนศึก ONE ลุมพินีครับวันนี้เลยครับ สัปดาห์ที่หนึ่งสองหนึ่ง อ่ะลองดูนะชอบเหมือนกันตามได้นะครับ คู่สองครับกล้ารบเจอกับมูฮัมหมัดอาลีครับกล้ารบยังไม่เคยมาแต่ว่าเห็นฟอร์มของมูฮัมหมัดอาลีโอ้ไม่ธรรมดาดูดันแข็งแรงใหญ่ด้วย จัดไปที่มูฮัมหมัดอาลีนะครับ คู่สามครับคนเหนือดวงกลับมาแล้วครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเจอกับริวยะเอวาสปอร์ตหรือว่าโอคุวากิจากญี่ปุ่นนะครับเลทแพงนะผมว่าน่าลน่าซื้อหมัดเหนือเพชรอยู่นะขอหมัดเดียวนี่หล่นได้เหมือนกันนะ เออลองดูนะชอบเหนือเพชรอ่ะผมว่ามันแพงไป นะครับเพชรทองหล่อชิมอนชิมงครับโอ้ช่วงหลังต้องยอมแล้วว่าต้องยอมแล้วว่าชิมงนี่มันสดจริงอ่ะใหญ่ด้วยร่างกายดีมาก อยู่ในช่วงที่กำลังพีคสุดๆส่วนเพชรทองหล่อนี่ไม่ได้มาหลาย หลายเดือนแล้วอ่ะหายไปอ่ะนะครับก็เลยมองว่าร่างกายความใหญ่ความสดของชิมอนน่าจะดีกว่านะครับ ไมเคิลนะครับเจอกับอาลีไมเคิลนี่ไฟที่แล้วนี่จัดจ้านเหลือเกินซ้ายแม่นๆคมๆก็ต้องตามเขาไปนะครับไฟนี้ อูเบตฮัสเซนกับเพชรนาเคียนล้างตาอีกครั้งหนึ่งครับไฟที่แล้ว อูเบตชนะมาแบบคาใจก็ยังมองว่าอูเบตดีกว่านะร่างกายความเร็วความหลากหลายนะครับแล้วก็ เรื่องของความคมความแม่นยำของอาวุธนะครับน่าจะย้ำชัยได้ ผามออีแดงครับเจอกับเพชรชาญคิดครับแหมซ้ายแม่นๆคมๆมัน คือซ้ายนี่ไว้ใจได้เลยผาผามออีแดงตัวเนี้ย ขอออกเน้นๆหน่อยน่าจะดีนะชอบผามออีแดงนะครับ ซันเดย์กับเอนทรีครับ คือคู่นี้มันอยู่ที่ แผนของซันเดย์นะคือถ้าเกิดไปถอยก็คงเสร็จ แต่ถ้าเดินเบียดบูถึงตัวเนี่ย เหมือนไฟที่แล้วที่ต่อยกับใครอะ ดิโอนาต้าปะ ถ้าต่อยได้แบบนั้นอะผมก็ยังเชื่อว่าซันเดย์ดีกว่านะแต่ถ้าคิดช้าทำช้าอืดอาดยืดยาดตัวใครตัวมันนะครับ พยัคฆ์สุรินทร์รุ่งเรืองเล็กครับยังชอบซ้ายแม่นๆคมๆแล้วก็ก้านคอของพยัคฆ์สุรินทร์ไฟนี้ก็น่าจะลุ้นก้านคออีกอะนะครับเพราะว่าเป็นทีเด็ดของเขา อ่ะลองดูนะน่าจะเอาชนะรุ่งเรืองเล็กได้ เด่นเกรียงไกรแหลมสิงห์ครับโอ้คู่นี้ผมชอบเด่นเกรียงไกรผมชอบทางมวยซ้ายไม่รู้เป็นไรนะ พอเวลามวยซ้ายกับมวยขวาเจอกันเนี่ยผมผมมักจะออกมวยซ้ายนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเบอร์มวยการผ่านมวยของเด่นเกรียงไกรผมว่าดูดีกว่าแหลมสิงห์นะ อ่ะถึงแม้ว่าแหลมสิงห์ช่วงหลังก็ยอมรับว่าเขาดีจริงนะ ปลายนี่จัดมากแต่ว่าต้นๆเนี่ยผมว่าชอบซ้ายของเด่นเกรียงไกรนะครับโชคปีชาตุลินทัศน์คู่นี้ตอนแรกผม ผมลังเลนะว่าจะออกใครดีเพราะว่าตุลินทัศน์มันก็ดีจริง นะครับ แต่ผมยังชอบลูกหนักของโชคปีชาผมว่าขอหมัดเดียวหล่นได้เลยอะแต่ไม่รู้ต่อยโดนหรือเปล่านะก็ต้องไปลุ้นกันเพราะว่าตุลินทัศน์มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับมันมีลูกไม่คาดคิดเยอะ เหวี่ยงกับหลังอะไรเยอะแยะไปหมดอะนะครับแต่ว่าขอหมัดเดียวโชคปีชาเน้นๆหน่อย เต็งหนึ่งมักซิมครับโอ้คู่นี้เนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ใช่งานง่ายของเต็งหนึ่งอยู่แล้วด้วยสรีระรูปร่างที่เสียเปรียบชัดเจนแต่ว่า ผมยังชอบธาตุมวยลูกทรหดของเต็งหนึ่งคือโดนแล้วทนได้ แต่มักซิมโดนแล้วเป็นยังไง เนี่ยน่าสนใจนะครับ ก็มีโอกาสที่เต็งหนึ่งจะล้มยักษ์ได้อีกไฟหนึ่งในวันนี้นะครับยังชอบในธาตุมวยลูกอึดถึกทนของเต็งหนึ่งน่าจะ พลิกเอาชนะแม็กซิมได้นะครับอ่ะวงกลมไปให้ละสามตัวตรงของผมวันนี้จัดไปที่ อุเบตฮัตเซนนะครับ เด่นเกรียงไกร แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่ผมชอบไปที่ เอานี้แล้วกันเนี่ยคู่ห้าเนี่ยไมเคิล บาลานอฟเนี่ยนะครับไมเคิลอูเบตแล้วก็เด่นเกรียงไกรนะครับนี่คือสาม